สวัสดีค่ะวันนี้แซ่บคูณสองนะคะขอนำเสนอเมนูสั้นๆง่ายๆเลยนะคะวันนี้เราจะมาทำน้ำพริกนะคะน้ำพริกปลาซาบะนะคะคล้ายๆน้ำพริกปลาทูเนาะแต่ว่าอุปกรณ์แม่แสบไม่ครบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ และนี่ก็เป็นปลาซาบะนะคะที่แม่แสบจะใช้เอาไปตำน้ำพริกเนาะ ส่วนผสมที่ใส่ก็มีนะคะพริกหยวกนะคะแล้วก็ใส่พริกแกวไปด้วยนะคะพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมหอมแดงนะคะ คั่วไปให้หอมก่อนเลยนะคะ ในช่วงที่เราคั่วนี่ก็คือใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเนาะแล้วก็ใส่เกลือไปด้วยนะคะนิดหน่อยนะคะไม่ต้องใส่เยอะเนาะ คั่วให้หอมเลยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะพริกที่แม่แสบคั่วไว้ก็ได้ที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปตำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะ ปลาซาบะเราจะเอามา ดาดในกระทะนิดหน่อยเนาะแบบคั่วๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตำ พร้อมกับพริกเลยนะคะ ให้หอมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดที่บ้านใครมีใบตองเนาะเอาห่อได้เลยนะคะ เอาห่อแล้วก็ดาดกับกระทะอะค่ะง่ายกว่านะคะ แต่ทีนี้บ้านแม่แสบไม่มีเนาะก็เลย ต้องเอามาคั่วแบบนี้ พอคั่วได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตำกับพริกกันเลยนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามาตำ พริกกันก่อนเลยนะคะคั่วเสร็จเรียบร้อยเนาะ ไม่มีครกหินนะคะก็เลยต้องใช้เป็นครกไม้อันนี้ ตำไปเรื่อยๆนะคะจนพริก เริ่มละเอียดเนาะแต่ว่าไม่ต้องเอาละเอียดมากนะคะ หลังจากที่เราตำพริกได้ที่แล้วเนาะก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะคะเอาไปโขลกนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ ใส่มะนาวค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะใส่สัก2ช้อนก่อนเนาะ เพื่อชิมรสชาตินะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลสักหน่อยหนึ่งนะคะ น้ำตาลทราย ขอชิมรสชาติหน่อยนะคะ อร่อยแล้วนะคะใช้ได้ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ ถ้วยกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะใส่ถ้วยแล้วน่าทานไหมน้ำพริกนะคะน้ำพริกปลาซาบะนะคะบ้านแม่แสบนะคะน่าทานไหมคะทุกคนนี่เลยนะคะวันนี้ทานคู่กับไข่ต้มนะคะแล้วก็มีผักที่แม่แสบลวกไว้นะคะ ตามนี้เลยค่ะตามนี้เลยค่ะหรือใครจะทานกับผักสดก็ได้เนาะแต่ว่าวันนี้บ้านแม่แสบมีผักประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีไก่ด้วยนะคะกินแก้มไปด้วยนะคะไข่ต้มนะคะอร่อยอร่อยแซ่บๆเลยนะคะ ยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แสบนะคะในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ